สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่กำลังรับชมช่อง อ้ายหนึ่งพารวยหรืออาจารย์หนึ่งพารวยอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะฮะ อาจารย์หนึ่งพารวยนะครับ ก็ได้อยู่ที่ วัดป่าแห่งหนึ่งนะครับ อยู่จังหวัดอุบลนะครับ อยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลครับ เป็นวัดป่าแห่งหนึ่งนะฮะ จะอยู่ไม่ไกลจาก บ้านอาจารย์หนึ่งนะครับ ผมไม่ได้มาวัดป่าแห่งนี้นานมากเลย หลายสิบปีแล้วครับ ตอนเด็กๆนะครับ ตอนเด็กๆเคยมา รับมาส่ง นะครับ หลวงตาท่านหนึ่ง ที่เพิ่นจะต้องเดินไปบิณฑบาต นะในหมู่บ้านนะครับ ห่างจากตรงนี้ไปประมาณ เกือบ 2 กิโลเมตรหรือประมาณ 2 กิโลเมตรได้ครับ หลวงตาท่านนี้ท่านจะเดิน ไป บิณฑบาต ตอนเช้านะครับ แล้วก็เดินกลับ แต่ถ้าวันไหนผมตื่นทันเนาะ สมัยตอนเป็นเด็ก ถ้าผมตื่นทันผมก็ ขับมอไซค์มารับหลวงตานะ แกชื่อหลวงตาน้อยนะครับ ไปรับไปส่งนะฮะหลวงตาน้อย เพราะว่าอะไร บ้านที่ผมอยู่ในหมู่บ้านเนาะ จะอยู่ช่วงท้ายหมู่บ้านเลยครับ ช่วงท้ายหมู่บ้านก็คือเป็นจุดสิ้นสุดเป็นหลังสุดท้ายของ หลวงตาน้อยที่เพิ่นเดินบิณฑบาต ในหมู่บ้านงั้นก็คือขากลับก็จะมาเจอบ้านผมพอดี นะ ผมก็ยังจำไม่ได้แล้วตอนนี้ว่า สิริอายุเพิ่น อายุเท่าไหร่เนาะ จำไม่ได้แล้วก็คือ หลวงตาน้อยแกก็มรณภาพไป ละสังขารไปก็ น่าจะ10เกือบโอ้20 ปีได้นะครับ20 ปีได้แล้วเกือบ20 ปี เกือบ20 ปีนะครับ จุดที่ผมมาถ่ายนี่คือ จะเป็นใต้ต้น อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะแต่ผมเท่าที่ผมจำได้คือ ต้นเนี่ยสองต้นเนี่ย เป็นต้นมะปรางนะครับ ผมเคยมาเก็บกินอยู่ครับ ลูกมันจะโตหวานเชียว ต้นมะปรางแห่งนี้ แล้วก็จะมี แล้วบอกก่อนนะว่าสถานที่ตรงนี้เหมือนจะเป็นลานปฏิบัติธรรมอะไรสักอย่างนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มานานมาก นะครับแล้วมาที่วัดนี้ก็คือไม่เจอพระสักองค์นะครับ ผมว่าจะมาหาหลวงพี่ท่านหนึ่งอยู่ แต่ผมก็ไม่ได้มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกับพระอาจารย์ท่านนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะนั่งรอจนถึงค่ำดูว่าจะมี พระสักองค์ไหมที่กลับวัดผมคาดการณ์ว่าน่าจะ ติดธุรกิจสงฆ์อะไรสักอย่างนะครับเพราะว่า ในหมู่บ้านวันนี้เหมือนจะมีงานศพเหมือนจะมีงานเผาศพด้วยแหละ นะครับสถานที่ที่ผมถ่ายตอนนี้คือ น่าจะเป็นใต้ต้นมะปรางนะครับ แล้วก็จะมีกระต๊อบเล็กๆตรงนี้นะ กระต๊อบเล็กตรงนี้นะครับ จะเป็นกระต๊อบ ปฏิบัติธรรมหรือว่านั่งสมาธิของ พระอาจารย์รองนะครับ ชื่อรองนะครับพระอาจารย์รอง และก็หลวงตาน้อย คือวันนี้ผมมาสถานที่จริงเลยนะครับ ซึ่งพระทั้งสองรูปที่ผมกล่าวถึงนี้คือ ท่าน ได้มรณภาพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือท่านแรกคือหลวงตาน้อยที่ผม คอยรับส่งแกเมื่อแกบิณฑบาตตอนเช้าเสร็จ ผมต้องบอกว่า ท่านมรณภาพแบบ ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นขากลับ จากบิณฑบาตตอนเช้านี่แหละ เพิ่นก็ได้เดินบิณฑบาตกลับมายังวัดป่าแห่งนี้นะครับ บังเอิญวันนั้นผม น่าจะ ไม่อยู่หรือ ไปนอนที่ไหนสักแห่งแล้วไม่ได้อยู่บ้านนะฮะไม่ได้เจอหลวงตาแล้วก็ไม่ได้มาส่งหลวงตาเนาะ หลวงตาแกก็เดิน กลับวัดนะครับ เดินกลับวัดเอง อันนี้คือหลังวัดบริเวณหลังวัดจะเป็นทุ่งนา แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านหลังโรงเรียนนะครับ แกก็จะเดิน กลับทุกวัน บังเอิญวันนั้น ท่านน่าจะ เจ็บที่ขา ซ้ายนะครับ เพราะว่าพักหลังๆมาแกก็เริ่มเดินแบบ กระเพกหน่อยเนาะกระเพกเหมือนคนเจ็บขา แล้วหลวงตาก็ได้เดินมาใกล้เกือบจะถึงวัดแล้วนะครับ แกเดินผ่านสระน้ำเนาะ มันจะมีสระน้ำของชาวบ้านเนาะกลางทุ่งนา แกก็เดินลื่น นะครับ ลื่นตกลงไปในสระน้ำ น่าจะลึกพอสมควรครับหลวงตาก็ แกก็ ช่วย ประมาณว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วครับเพราะว่าท่านก็อายุเยอะ พอสมควร ก็จนวัน อีกวันรุ่งขึ้นนะครับ ถึงมีคนมาพบ ร่างท่าน ที่ลอย ขึ้นมาจากน้ำนะครับ เจ้าของ สระเขาก็ เล่าให้ฟังว่า เห็นรอย ลื่นนะครับรอยที่ลื่นไถลนะครับเป็นป่าหญ้ารอยลื่นไถลลงไปบริเวณสระ ซึ่งมันชันมากเนาะ สระโบราณมันจะชันมาก ก็คิดถึงครับคิดถึงหลวงตาครับ มาส่งทีไรแกก็จะ ให้ขนมนมเนยเนาะ กลับไปเป็นที่ เป็นของตอบแทนเนาะ หลังจากเพิ่นบิณฑบาตมาเพิ่นก็จะมีน้ำนมขนมอะไรต่างๆแล้วตอนเป็นเด็กเราก็ ชอบซะด้วยสิชอบขนม <laughs> อันนี้คือประวัติของหลวงตาน้อยนะครับ ธาตุที่บรรจุ อัฐิเพิ่นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนน่าจะอยู่ข้างๆวิหารโบราณตรงนู้นนะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่มาตรงนี้นะครับอันนี้คือ เป็นที่ปฏิบัติธรรมของ พระอาจารย์ หรือครูบานะภาษาอีสานคือครูบาลอง ครูบาลองเนาะครูบาลองเพิ่นก็ มรณภาพไปเมื่อบ่ดนมันบ่หลายปีมานี้ครับประมาณ3 ปีได้ครับ เป็นรุ่นพี่ผมเองครับอายุห่างผมบ่กี่ปีครับ อายุห่างผมประมาณ 5-6 ประมาณ 5-6 ปีเนาะ เพราะว่าเรียนทันกันอยู่โรงเรียนประถมแต่ก่อน พระอาจารย์รองก็ได้มาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ ก็น่าจะร่วม10 พรรษาได้นะครับ แกก็จะชอบมานั่งปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้ นะ เท่าที่ทราบพอสังเขปนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เข้ามาวัดนี้นานมากเลย แต่ตรงนี้แกก็ไม่รู้ว่า เขาทำเป็นอะไรเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ท่านผู้ชมก็ ดูไปก่อน วันนี้นะครับ อาจารย์หนึ่งพารวยนะฮะ ว่าจะมา ขอ ลอง อธิษฐานจิตขอตัวเลขกับ อดีตพระ ทั้งสองรูปนะฮะที่อยู่ในสถานที่วัดป่าแห่งนี้เนาะ ลองดูนะครับ เผื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภยังไง เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะขออนุญาตจุดธูปขอขมาเพิ่นก่อนเนาะ ใต้ต้นไม้ต้นนี้แหละครับ ใต้ต้นไม้ต้นนี้แหละ เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผม ขออนุญาตจุดธูปก่อนนะครับ จุดธูปขอขมา ขออนุญาตสถานที่นะครับ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนะครับ วัดนี้เป็นวัดป่านะครับ เป็นวัดเก่าแก่นะครับ อยู่ไม่ไกลจาก หมู่บ้าน ของกับผมเอง ซึ่งจะมีพระ ที่เพิ่นประจำวัดจริงๆ ก็ไม่เกินสององค์แค่นั้นนะครับ วันนี้ผมว่าน่าจะติด ภารกิจ ฌาปนกิจศพในหมู่บ้านนะครับ ผมคาดการณ์ว่านะ เอาละครับ <coughs> ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มองไม่เห็น บริเวณวัดนี้นะครับ วันนี้ก็ผมได้ มา กราบไหว้ พระประธานที่อยู่ในโบสถ์นู้น แล้วก็ มาขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ เพื่อที่จะมาขอตัวเลข ขอแนวทาง หวยรัฐบาลไทยไปฝาก FC ทุกคนที่กำลังรับชมในช่องอาจารย์หนึ่งพารวยอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านโปรดเมตตาเนาะ หลวงตาน้อย ที่สิงสถิตอยู่ บริเวณ วัดแห่งนี้นะครับ พระอาจารย์รอง ด้วยนะครับ จงดลบันดาลให้เลข ที่ผมจะจุดเป็นเลขธูปต่อไปนี้ ให้ไปตรงกับกองสลากหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ 2 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ ขอโชคขอลาภ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จง ดลบันดาลโปรดเมตตา ให้กับผม ได้เลข 2-3 ตัวท้าย 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้าย ตรงๆ เลยนะครับ ไปฝาก FC ทุกคน สาธุ เดี๋ยว จารย์หนึ่งก็สิขออนุญาตจุดเลขธูปเนาะ จุดเลขธูป ปักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู ด้านใน ข้างอุโบสถ ของวัดป่าแห่งนี้นะครับ ไป เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตถวายน้ำแดงไปก่อนเด้อ ขออนุญาตจุดเลขธูปนะครับ เสียงหยังเนาะได้ยินเสียงนำกันบ่พี่น้อง ออดบ่หนึ่ง อาจจะเป็นเสียงต้นไม้นะครับต้นไม้เพิ่นสีกันนะครับ หรือบ่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่แนมบ่เห็นมองบ่เห็นครับเพิ่นได้มาทักทายแล้ว อาจจะได้มาบอกแล้วว่า โอเคเพิ่นรับรู้นะครับ ที่ผมเข้ามาในวัดบริเวณวัดมื้อนี้ มาด้วยจุดประสงค์อันใดเนาะ นี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจุดเลขธูปถิ่มไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจังกลับมาเบิ่งกันนะครับ สาธุนี่ก็ ขอให้เลขมันตรงๆมันมาเด้อครับหลวงตาหน่อย สาธุ อันนี้ก็สิเป็น รอย เป็นรอยโบสถ์เดิมนะครับ เป็นซากโบสถ์เดิมที่ เขาพังลงมาเนาะแล้วก็มีการบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นโบสถ์วัดป่า นะครับทุกคน ทุกคน นี่ครับสังเกตจอมปลวกนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม ผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็น เจดีย์อัฐิ ของหลวงตาหน่อยครับ ครูบารองนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้แปะชื่อแปะรูปบอกไปเนาะ นี่ก็ทรงคือฐานเจดีย์เก่านะครับเดี๋ยวเพิ่นก็ได้มาบูรณะใหม่เนาะ ก็มีพระพุทธรูปนะครับ เอาละครับท่านผู้ชม อันเลขธูปก็ได้ใหม่เบิดแล้วนะครับ แล้วก็เลขที่ออกมานะครับ นี่หลวงตาน้อยเพิ่นให้มาแล้วนะครับ เป็น344นะครับ ตัวสุดท้ายน่าจะ4นะครับกำลังสิใหม่เบิด เป็น344นะครับ3443แล้วก็44เนาะถ้าใครชอบเลข2ตัว3ตัวยังไงก็ไปตัดเล่นเอาเนาะ นี่นะครับเท่าที่ผมขอ ตัวเลขกับหลวงตาน้อยนะครับเพิ่นให้มาแล้วนะครับ344เนาะ เอาละครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาโพเพโพค่ำแล้วเด้อ5 โมงแลงแล้วเด้อตอนนี้ ก็ยังบ่เห็นพระอาจารย์องค์ใดเพิ่นกลับเข้ามาวัดนะครับ เดี๋ยวผมก็สิได้ขอตัวลากลับไปก่อนเนาะ เดี๋ยวจังไดมื้อหลังผมสิ เข้ามาจอบมายามเพิ่นใหม่เนาะเพราะว่า เพิ่นต้องมีพระอาจารย์นะครับมาเฝ้าอยู่วัดนี้เนาะ ต้องมีพระแหละ นี่กุฏิ หลวงตาน้อยนะครับ ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ เท่าที่ผมจำได้นี่หลังนี้ หลังเก่าๆทรุดโทรมนี่คือกุฏิเก่าของหลวงตาน้อยนะครับ ผมเคยมาส่งแต่ก่อนเป็นกุฏิไม้ยกขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้เป็นกุฏิปูนนี่ผมบ่แน่ใจนะว่า เพิ่นเฮ็ดเป็นหยังแต่ว่าบ่มีคนอยู่แน่นอน เคยมาหากินเด้ในวัดป่านี่มาเก็บผลไม้กินบักปางครับหน้านี้เลย หลายแห้งครับ แต่มารอบนี้บ่เห็นแหม บ่เห็นบักปางจักหน่วยเลย อ๋อนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศวัดป่า แห่งนี้นะครับ ก็มีสุนัขมาเฝ้าหลายตัวอยู่เด้ แต่บ่เห็นพระจักองค์แหม โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตตัวกลับไปก่อนเนาะ ถ้าหลวงตาน้อยเพิ่นให้โชคให้ ลาภจังได๋ ผมก็สิกลับมาอีกอยู่ดอก เพราะว่าระยะทางก็ไกลกันอยู่เพราะว่าผมบ่ได้อยู่บ้านเกิดผมนะ ผมอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง ผมบ่ได้อยู่อุบลนะครับ ขอตัวลากลับไปก่อนนะครับทุกคน คลิปหน้ายังไงผมจะไปตรงนี้ก็ค่อยติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ